สวัสดีค่ะช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตเป็นการทำนายแบบตะวันตกโดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจงการทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากลโดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือเพื่อความเพลิดเพลินอย่างงมงายอย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพฤษภ Taurus ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2568 ไพ่ที่ได้ 8 ถ้วย 8 เหรียญ เดอะมูน 7 เหรียญ 2 ดาบ ราชาถือดาบ เดอะสตาร์ เด็กถือเหรียญ 8 ดาบ 10 เหรียญ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่รู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว หรืออาจจะอยู่กับครอบครัว แต่ความเข้าใจกันค่อนข้างจะดูห่าง หรือขาดความอบอุ่น อาจจะต้องปรึกษาหารือ หรือหาผู้รู้จากการแชท หรือจากผู้คนสังคมในโซเชียล หรือไปหาประสบการณ์จากคนที่เจอปัญหาเหมือนกัน หรือคล้ายกันจากโซเชียล หรืออาจจะหาแรงบันดาลใจจากผู้ที่ประสบผลสำเร็จในโซเชียล การเรียนการศึกษา เจ้าชะตาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าสังคมยาก หรือค่อนข้างจะพูดน้อย หรือกลัวการเข้าสังคม แต่ก็มักจะมีความฉลาดในเรื่องของนวัตกรรม ไอที การค้นคว้า หรือปรึกษาจาก AI หรือจากโซเชียล เหมาะกับการศึกษาด้านนวัตกรรม ไอที บัญชี การเงิน ส่วนสถานศึกษามักจะอยู่ไกลจากแหล่งชุมชน หรืออยู่ในแหล่งการค้าการลงทุน หรือแหล่งที่มีสถานที่ทางราชการ มุ่งเน้นการเรียนรู้จากความเป็นจริง คิดพินิจพิเคราะห์ถึงต้นตอของปัญหา มากกว่าแก้ไขทางปลายเหตุ หรือเป็นสถานศึกษาที่เน้นการเรียนการสอนด้านการเงิน เชิงพาณิชย์ แต่นำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ร่วมกัน สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะกำลังเรียนหรือศึกษาในปัจจุบัน หรืออาจจะเรียนหรือศึกษาในอนาคต เศรษฐศาสตร์สหกิจวิทยาการวิทยาการจัดการการบริหาร บริหารธุรกิจและการบัญชี การเงินการบัญชี วิทยาศาสตร์ประยุกต์ มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ การงานอาชีพ งานค่อนข้างจะต้องมีการเดินทางไกล หรือออกสนาม หรือลงปฏิบัติในสถานที่มีไกลจากที่พัก หรือที่ทำงาน หรืออาจจะทำในแหล่งที่กำลังจะพัฒนา หรือกำลังจะเติบโต หรือเป็นงานที่ต้องใช้นวัตกรรม ไอที โซเชียล เข้ามาทำงาน ค่อนข้างจะมีการลงทุนขนาดใหญ่ หรือเป็นบริษัท หรือกิจการขนาดใหญ่ หรือมีการกระจายสาขาค่อนข้างเยอะ หรือมีส่วนแบ่งการตลาดในวงกว้าง หรือมีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจ การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักลงทุนนักเล่นหุ้น กรรมการบริษัทห้างร้านหรือผู้ร่วมหุ้นร่วมทุน นักการธนาคารแผนกรับฝากถอนและแผนกขายประกัน นักวิเคราะห์นักสำรวจนักพัฒนา พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านการติดต่อหรือประชาสัมพันธ์ นักตอบแชท ยูทูบเบอร์ นักพรีเซนต์สินค้านัก review สินค้าพนักงานนำเข้าส่งออก เจ้าหน้าที่พนักงานที่ทำงานในสายการบินหรือสายการขนส่งทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ พนักงานเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์หรือขนส่งพัสดุ นักสร้างหรือแก้ไขโปรแกรมออนไลน์ที่ใช้งานในการตอบแชทหรือตอบปัญหาในอินเทอร์เน็ต เช่น Google Gemini ChatGPT การเงิน วัยทำงาน เงิน รายได้ รายรับ ได้รับแบบประจำเป็นเงินประจำเป็นรายได้ประจำ ไม่มีเงินเก็บ รายได้ดีมาก ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะไม่มาก มีเงินเก็บเป็นก่อเป็นกำ แต่ก็ต้องระวังภัยมืดจากไอที โซเชียล อินเทอร์เน็ต และต้องวางแผนการเก็บเงิน การใช้จ่ายให้ดี ส่วนวัยเรียนจะใช้นวัตกรรม ไอที โซเชียล เป็นหลักทั้งในการเรียน การติดต่อผู้คน การทำการบ้าน การสอบ การหาข้อมูล ก็ต้องระวังมิจฉาชีพด้วย หรืออาจจะได้ข้อมูลมาไม่ถูกต้อง ต้องเช็คให้ชัวร์ แล้วก็ระวังค่าใช้จ่ายบริการทางด้านการใช้อินเทอร์เน็ตด้วย อาจจะใช้มากเกินไป จนมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น โชคลาภ ไม่ว่าจะวัยเรียนหรือวัยทำงาน ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่ควรจะเสี่ยงโชค มีโชคจากการลงทุนพวกซื้อหุ้น หรือลงทุนอื่นๆ ช่วงแรกๆอาจจะได้มาดี ได้มาเยอะ แต่พอต่อไปอาจจะเสียมากกว่าได้ ต้องระวัง ไม่ควรจะปล่อยกู้ และก็ไม่ควรจะกู้หนี้ยืมสิน สุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ต้องระมัดระวังอาการออฟฟิศซินโดรม หรือการอยู่ในท่าเดิมซ้ำๆนานๆบ่อยๆ เป็นระยะเวลายาวนาน อาจจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อยึด เกิดปวดในจุดที่ลึก จนต้องไปบำบัดฟื้นฟู หรือไปนวด หรือไปปรึกษาแพทย์ เพื่อรับการรักษาได้ และอาจจะเป็นเรื้อรัง หายยาก หรืออาจจะได้แค่ทุเลาเบาบางลง ต้องออกกำลังกายประเภทยืดเหยียดเป็นประจำด้วย คลายกล้ามเนื้อเยอะๆหน่อย อุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ ไม่มีอุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด จะได้พบกันในช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตก หรือใกล้ๆค่ำ หรือสถานที่ตกแต่งเหมือนในนิยาย หรือสวนสาธารณะ เป็นคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิ ดูสูงกว่า หรือดูหน้าแก่ หรือดูแก่กว่า หรือดูอายุมากกว่า หรือเสียงใหญ่เสียงทุ้ม นิสัยค่อนข้างจะอารมณ์ร้อน พูดจาไม่ค่อยคิด หรือพูดก่อนจะคิด หรือเชื่อเหตุผลของตนมากกว่า ยิ้มยาก หน้าดูดุดูนิ่ง หรือดูกวนๆ หรือชอบไปยุ่งเรื่องคนอื่น ต้องดูดูกันไปก่อน อาจจะอยู่ไกลกัน หรือรูปลักษณ์ภายนอกดูดี แต่นิสัยอาจจะแปลกๆชอบอะไรแปลกๆ หรือเป็นคนอยู่ไม่นิ่ง หาทำอะไรจนไม่มีเวลาว่าง หรือไม่มีเวลาให้คนสำคัญ คนไม่โสด รักกันดีทั้งคู่ คบหากันพากันเจริญขึ้น อาจจะมีทรัพย์สินมากขึ้น หรือมีโชคดีบ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้มากมาย อาจจะวางแผนหรือวางหลักฐานกันไว้ว่าจะสร้างครอบครัวกันในอนาคต แต่ทั้งคู่ก็ยังมีเรื่องมีปัญหากันอยู่ รักกันมากก็ทะเลาะมีปัญหากันมาก ถึงขั้นเจ็บตัวเจ็บใจ ทุบตีกัน ปาข้าวของ ทำลายข้าวของ หรือทำให้เสียใจ ทุกข์ใจ หรือช่วยเหลือส่งเสริมกันก็ไม่ค่อยจะขอบคุณขอบใจ หรือแสดงความเข้าใจกัน ทั้งคู่ต้องปรับตัว หรือไปปรึกษาผู้รู้ หรือปรึกษาผู้ใหญ่บ้างในการครองคู่ จะได้เป็นคู่รักที่มีแต่ความสงบสุข